Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes.
โอเค Say hello ในวันฝนตกครับผมสำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับก็ยังคงอยู่ในการ์ด Summoner Master นะครับผมสำหรับการ์ดเกมอื่นๆเนี่ยยังไม่รู้จะได้ทำเมื่อไหร่นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับกระแสการเรียกร้องของทุกๆคนนะครับก็ตอนนี้อยู่กับ deck นะครับ ขอเรียกว่าเป็น deck DY TA แล้วกันนะครับผมเพราะว่าหลายๆคนจำได้ใช่ไหมครับว่าการ์ดชุดนี้นี่ที่ออกมาเนี่ยครับจะเป็นกล่อง TA ชุด 10 ปีใช่ไหมครับครบฉลองเนาะฉลองครบ 10 ปีนั่นแหละโอเคแล้วก็ 2 ใบที่เห็นอยู่นี้นะครับผม 2 แบบที่เห็นอยู่นี้ ก็จะเป็นการ์ด promo ที่แถมในชุด TA นั้นๆนะครับ ลองไปดูหน้าตาในส่วนอื่นที่เป็น TA ครับ นี่เลยจำได้ไหมเอ่ยนะครับผม Archangel นะครับผมมิเชลนะครับผมแล้วก็เนี่ยArchangel นะครับมิเชลเวอร์ชันแบบ Awake มานะครับผมแล้วก็ Angelic ในกล่อง TA นะครับผมส่วนตัวนี้เป็นเนมฟานเชสกานะครับผมก็คือจากชุดทาริทาคุมนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นฟานเชสกานะครับใน art ของชุด TA นะครับผมโหดร้ายแล้วก็ตัว promo ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมาเสริมนะครับ ต้องบอกว่าซองของผมมาฟอยนะครับผมแต่แบบจ้า <laughs> การ์ดไม่ฟอยนะข้างในอ่ะ <laughs> โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมลองไปดู spoil text ความสามารถกันเลยดีกว่าครับ ขอเริ่มที่เลเวล3ตัวแรกนะครับผม Angel of the Blessed นะครับผมเป็น DY ธาตุแสงเลเวล3ครับผม MP ค่าไล่ตั้ง4แน่ Attack ค่าโจมตี เอ้ยไม่ใช่ MP ค่าโจมตี2ครับผมค่า Attack 14 Defense 14 Speed 4ครับผมเป็นการ์ด promo นะครับผมเป็นอาเรเลียนะครับผมแล้วก็มีเฉดเป็นชุดทาริทาคุมด้วยนะครับ แล้วก็มี ability ติดตัวบอกว่าเมื่อ DY ธาตุแสงชุดTA และหรือชุดทาริทาคุมฝ่ายเราต่อสู้ครับซิลที่ต่อสู้ด้วย Attack -2 Defense -2เป็นระยะเวลา1 turn นะมี ability ติดตัวนะครับ <coughs> ต่อไปเป็นเงื่อนไขพิเศษนะครับ ก็คือใน deck ของเรามีแต่ DY ธาตุแสงชุดTA และหรือชุดทาริทาคุมเท่านั้นนะครับผมห้ามมีชุดอื่นเข้ามาปนเลยability นี้จะเกิดครับผมก็บอกว่าการ์ดใบนี้ Attack บวก2ตามธาตุแสงฝ่ายเราในสนาม คือบวก 2 จุดครับ ก็เอาง่ายๆครับ ก็คือถ้าเรามี 30 ใบก็บวกคูณ2นะจ้า นั่นแหละครับผมก็คือบวก 60 ได้เลยเต็มที่ถ้าเรางอครบนะ แต่มีไอ้ skill ด้วยนะครับผม skill บอกว่านำการ์ดใบนี้เข้ามาที่ Attack Line จากมือนะครับผมแล้วก็เป็นลูกน้ำเว้นวรรคครับร่ายฟรี DY ธาตุแสงชุดทาริทาคุม1ใบในกองเราได้ด้วย จ่าย interfere นะครับผมเป็น 2 MP จ่าย interfere เลยโดด บึ๋งเข้ามาเลยครับที่ Attack Line ลากพวกตามมาด้วยนะครับผม โอ้โห คือแบบ ตัวใหญ่ไม่พอดูพลัง base ก็รู้ครับ base ก็ 14 เข้าไปแล้วนะครับผมนะครับแล้วโดดมาบวกพลังตามจำนวนด้วยนะครับ และต่อสู้เนี่ยก็คือลดพลังด้วยนะครับ บอกได้เลยว่าคนนี้แม่ทัพไกลๆเลยนะครับผม ต่อไปครับ คนนี้คุ้นหน้าคุ้นตาไหมเอ่ย คุ้นชื่อด้วยนะครับผม Saint John of Arc นะครับผมเป็น DY นะครับธาตุแสงเลเวล 3 MP ค่าไล่ 3 ค่าโจมตี 2 ครับ Attack 14 Defense 14 Speed 4 ครับผมตัวใหญ่ๆอีกแล้วนะครับผมเป็นชุด promo อเลลูยาเหมือนกันนะครับผมคนนี้มี Shade of Talicakum แล้วก็เป็น Name Angel ด้วยนะครับผม มี ability ติดตัวบอกว่า DY ชุดทาริทาคุมและหรือชุด TA อื่นฝ่ายเรา Attack บวก2 Defense บวก2และไม่ถูกทำลายจากการสวนกลับนะครับ คือวิ่งไปตีได้แบบสบายใจหน่อยนึงนะครับผมก็คือแบบอย่างน้อยๆฝั่งตรงข้ามต้องแก้ ถ้าก็ต้องการให้เราเดทนะครับผมมีกันสวนนั่นเอง แล้วก็มีเงื่อนไขพิเศษเหมือนกันครับ เป็นกรอบสีฟ้านะครับ ใน deck เรามีแต่ DY นะครับผมธาตุปกติเป็นแสงนะครับผมชุดTA และหรือชุดทาริทาคุมนะครับผมก็จะเกิด ability นี้นะครับผม ability บอกว่าเข้ามาสามารถแสดง Mythic Name Heaven MP ค่าไล่2และหรือ Logos 1ใบในกองเราขึ้นมือครับผม โอ้ search name 2อย่างนะครับผมก็คือ Name Heaven กับ Logos ได้ขึ้นมือนะครับผม 1ใบในกองเลยขึ้นมือ เพียวๆเลยแค่เข้ามาก็ได้ของ โอเค มี ability ถัดมาครับ บอกว่าเมื่อจบ sub turn โจมตีเรา เราสามารถร่ายฟรี DY ธาตุแสงนะครับในชุด TA และหรือชุดทาริทาคุม1ใบในกองเราที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน 1 ครั้งต่อ sub นะครับ ทุกๆ จบ turn ได้ special พวกด้วยนะครับผมคือแบบโอ้คุ้มค่าไปไหนนะครับผมเป็นตัวตั้งเกมที่ดีมากนะครับผมเติมทรัพยากรในเรื่องของการดวล Mystic แล้วยังเติมทรัพยากรในเรื่องของการเป็นวาง seal ได้ด้วยนะครับผมเทือนไปต่อครับผมโอเคครับตอนนี้อยู่กับFrancesca The Angel of Sword นะครับผมเป็น DY ธาตุแสงเลเวล2นะครับ MP ค่าไล่3 MP ค่าโจมตี 2 ครับยืน Attack 12 Defense 12 Speed 5 นะครับผมรู้สึกการ์ดใบนี้นะครับผมจะมีแบบฟอยล์ด้วย แต่ว่าถ้าเป็นการ์ดที่มี Speed 4อ่ะมันจะมีการ์ดแบบผิด error อยู่นะครับ ก็คือใครได้ Speed 4 ไปเนี่ยคือก็ทำใจหน่อยนึงเนาะก็บอกฝั่งตรงข้ามนะครับ ว่าเราเล่นเป็น speed 5 นะ อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเทคที่ถูกต้องเนี่ยครับต้องเป็น speed 5 นะครับตามนี้เลยจ้ะ Ability ครับ ติดตัวบอกว่าการ์ดใบนี้ยกเลิก curse นะครับผมยกเลิก curse นี่คือยกเลิก Fish curse ได้ไหมครับ คือยกเลิก curse เลยนะครับ ทุกชนิดนะครับผมไม่จำเป็นเพราะ Fish curse หรือ Stone curse นะครับ อะไรเป็น curse ยกเลิกหมดนะ ยกเว้นว่า curse นั้นยกเลิกไม่ได้นะครับผมมี skill ติดตัวบอกว่าทิ้ง Mystic ฝ่ายตรงข้าม 1 ใบแบบสุ่มนะครับผมเมื่อมี Angel ธาตุแสงใบอื่นในสนามฝ่ายเรา ยืน Attack Line จ่าย 3 MP ไม่ fear นะครับ ก็นั่นแหละก็แบบกัน curse แล้วก็ดิสมือฝั่งตรงข้ามเล่นนะครับผมแต่ผมบอกได้เลยว่าไฮไลท์ของคนนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับผมลองไปดูตัวถัดไปจ้ะ มาอยู่กับ Francesca The Angel of Sword นะครับผม DY ธาตุแสงเลเวล3นะครับผม MP ค่าไล่3ค่าโจมตี2 Attack 12 Defense 12 Speed 5 นะครับ อันนี้ก็เป็น art ในชุดของ TA นะครับผมสวยงามมาก ๆ เลยทีเดียว <coughs> คนนี้มีท่ารวมร่างนะครับ ที่ผ่านมาไม่มีท่ารวมร่างเลยนะครับผมAttack 15 นะครับผมถ้ารวมร่างแสงตัวเดียวจะเป็น Attack 15 MP ค่าโจมตี 2 ถ้ารวมร่างแสง 2 ใบนะครับ Attack จะเป็น 11 แต่การโจมตีนั้นเป็น All ครับ และจ่าย MP 4 Ability 3 อย่างครับ บอกว่าการ์ดใบนี้ยกเลิก curse นะครับผม แล้วก็ Name Angel ธาตุแสงอื่น และหรือเกลกอรี่นะครับ Name นะเกลกอรี่อื่นฝ่ายเรา Attack บวก1 Defense บวก2นะครับผม Ability ถัดมาสุดท้ายครับผมบอกว่าFrancesca The Angel of Sword นะครับ อื่นฝ่ายเราโจมตีข้ามไปยัง Defense Line ได้นะครับผมบิน คนนี้บินได้นะครับผมคนนี้ก็บินได้มั้ง น่าจะบินได้มั้งชื่อ <laughs> นะครับผม โอเค ประมาณนี้ครับผมลองไปดูตาม step นะครับ นี่คือแก๊งด้านบนนะครับ ลองมาดูด้านล่างต่อครับผม คนนี้เป็น Name Archangel นะครับ เป็นเลเวล2นะครับ DY ธาตุแสงเนาะ MP ค่าไล่3ครับ ค่าโจมตี 2 Attack 11 Defense 12 Speed 4 นะครับผม จริงๆ ผมต้องบอกว่าผมชอบ art แนวนี้มากเลยนะ คือมันแบบดูขลังมาก ดูสวยมากเลย แล้วก็มีท่ารวมร่างครับ Attack 13 MP 2 นะครับผม ถ้ารวมร่างแสงตัวเดียวนะครับเมื่อกี้ แล้วก็มีบอกว่า รวมร่าง DY กับธาตุแสงนะครับ Attack 10 การโจมตีเป็น All MP4 ครับผม มี ability 2 อย่างบอกว่า ธาตุแสง Name Holy Name Sense Name Set นะครับผม หรืออื่นฝ่ายเรา Attack บวก1 Defense บวก2นะครับผม แล้วก็อันที่ 2 บอกว่า Name Holy Set Sense นะครับ Level 3 ขึ้นไปฝ่ายเรา Attack บวก2 Defense บวก1ครับผม มี skill บอกว่า ร่าย Mystic Name Holy Heaven นะครับ Sense หรือ Sense นะครับผม 1 ใบในกองเราจ่าย0นะครับ จ่าย0ก่อนนะครับผมแล้วค่อยร่าย Mystic นั้นออกมานะครับผม Archangel นะครับมิเชลฝ่ายเรานะครับอันนี้เป็นตัว deck นะครับ ตอนนี้ผมต้องขออภัยนิดนึงครับ เนื่องจากว่ามีคนเด้งแชทเข้ามาเยอะมากนะครับ ผมก็เลยแบบมาบังจอไปนิดนึง ต้องขออภัยเด้อปิดก่อนปัดปัดปัดแหม โอเค ครับผม อันนี้ Archangel นะครับผมก็เป็นมิเชลนะครับ DY Level 3 ทัชแสงMP ค่าไล่3ครับ แล้วก็ค่าโจมตี 2 Attack 12 Defense 14 Speed 5 ครับผม คนนี้มีท่ารวมร่างบอกว่า DY นะครับบวก1 DY 1 ตัว Attack จะเป็น 15 ค่าโจมตี 2 ครับ มี ability ติดตัวบอกว่า Wake Touch ถ้ามี Name Angel นะครับ Holy Saint หรือ Saint นะครับผม หรือ ST นั่นแหละผม มันเห็นย่อๆเนาะสามใบขึ้นไปในสนามนะครับผม และหรือในชายเรานะครับ จะได้รับ ability Wake Touch นั่นเองนะครับผม ability ที่ 2 บอกว่าการ์ดใบนี้ attack นะครับ บวก attack ตาม MP ค่าไล่มากที่สุดของ DY อื่นในสนามและหรือในชายเรา นะครับผม นอกจากคนนี้จะยืน at 12 แล้วเนี่ย ใคร MP ค่าไล่สูงสุดนะครับผมนี่ค่าไล่4นะครับผม ค่าไล่4ค่าไล่4สูงสุดเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าคนนี้จะบวก attack ขึ้นไป 4 จุดนะครับผม และมี ability ถัดไปครับบอกว่า การ์ด ใบนี้อยู่ในชายนะครับผมDY ฝ่ายเรา Attack บวก1 Defense บวก1ครับผม โอ้ ตกชายแล้วบวกพลังให้เพื่อนนะครับผม คือ โอ้โห ผมชอบ art คนนี้มากเลยนะครับ ผมขออนุญาตถ่ายแบบดู art แบบ pure ๆนะครับผมสวยมาก นะครับผม ไปต่อครับผม มาที่ Archangel นะครับ มิเชลเมื่อกี้เลยนะครับ แต่เป็น The Awakening นะครับร่างเมื่อกี้ร่างปกติเนาะ อันนี้เป็น The Awakening มาครับ คือ art นี้ก็ดูดีมากๆเลยนะครับผม แต่ผมชอบ art เดิมมากกว่า <coughs> DY นะครับผมท่าแสงเลเวล4 MP ค่าไล่4ครับผม แล้วก็ค่าโจมตี 2 Attack 15 Defense 15 Speed 4 นะครับผมไม่มีท่ารวมร่างครับ เป็น Shade of ชุด TA ด้วยนะครับผม มี ability เข้ามาบอกว่าสามารถไล่ฟรี Name Archangel นะครับ1ใบในมือเรา จากนั้นเราจั่ว Mystic 1ใบนะครับผมที่ชื่อการ์ดนี้เนี่ยทำงาน 1 ครั้งต่อ sub ครับ ability ที่ 2 บอกว่า Name Archangel ฝ่ายเรา Attack บวก2 Defense บวก2นะครับผม แล้วก็ Name Archangel ฝ่ายเรานะครับผม ใบอื่นที่มีเลเวล3นะครับ ขึ้นไป Attack บวก4 Defense บวก4และยกเลิก Mystic ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมนั่นคือแบบ Name Archangel นะครับ ตอนนี้ที่ผมเพิ่งอ่านมาเนี่ยครับ ก็จะมี Name Archangel ที่เป็นคนนี้นะครับผมคนนี้นะฮะ ซึ่งคนนี้เป็นเลเวล3ด้วยซึ่งตรงเงื่อนไขนะครับ คนนี้บอกว่าถ้าเป็นเลเวล3ขึ้นไปนะครับ Attack บวก4 Defense บวก4จะยกเลิก Mystic ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับผมคือบวกจากคนนี้ 6 จุดเลยนะครับ มาให้ Name Archangel Michel ร่างชุด TA นะครับผมเถื่อนเลยคนนี้เถื่อนเลยมี Wake Touch ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับต่อไปนะครับผม Angel ตัวเล็กนะครับผมคนนี้เป็น Divine Messenger นะครับธาตุแสงเลเวล1ครับ <coughs> MP ค่าไล่1ครับ ค่าโจมตี 1 Attack 7 Defense 9 Speed 3 นะครับ มีท่ารวมร่าง 2 ท่าบอกว่า รวมท่าแสงครับผม Attack จะกลายเป็น 10 นะครับ MP ค่าโจมตีเป็น1นะครับผม แล้วก็บวก DY 1 ตัวนะครับผม Attack จะเป็น 11 นะครับ แต่ MP ค่าโจมตีพัฒนาเป็น 2 ครับ มี ability เข้ามาบอกว่าสามารถนำ relic 1ใบในกองเรา ไปติดที่ Messenger และหรือ Seal Name Angel ฝ่ายเราได้ครับผม โอ้ใบอื่นนะ <coughs> ประมาณนี้เลยนะครับผม ability ถัดมาครับบอกว่าการ์ดใบนี้ยกเลิก skill ของ Seal ฝ่ายตรงข้ามและ curse นะครับผมคือไม่เอา skill กับ curse แน่นอนนะครับผม แล้วก็มี skill ด้วยนะครับบอกว่าสามารถไล่ฟรีMessenger และหรือ Seal Name Angel 1 ใบได้นะครับผมจ่าย 2 MP อันนี้ในกรณีการไล่นะครับก็คือไล่ฟรีจากมือเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ระบุว่าในกองนะครับ หากการไล่แบบนี้ไม่ได้ระบุโซนนะครับ ก็คือมาจากมือเท่านั้นนะ โอเคครับ <coughs> และอันนี้ก็คือ ตัว deck แบบบ้านๆนะครับผมที่ผมดองเซตนี้มาค่อนข้างนานนานมากๆนะครับผมคือเคยประกาศขายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ700 600 700 ครับ ไม่ออกนะครับ จนกระทั่ง มีตัวเสริมออกมา พามาดูครับผมคนนี้เลยนะครับผม Angel of Sword The อะไรอะ Vision เนาะ Vision ประมาณนั้นนะครับผม <coughs> เป็นตัวเสริมแบบที่ทำให้ deck เนี้ยผมมีความรู้สึกว่าผมหยิบกลับมาเล่นแล้วก็สนุกมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีคนหลายคนที่แบบอยากจัด deck นี้เลยนะครับ เพราะว่าเห็นตัวเสริมนะครับผม เขาเสริมยังไงลองไปดูกันครับ เป็น DY ธาตุแสงเลเวล2ครับ MP ค่าไล่2นะครับผม แล้วก็ค่าโจมตี 2 Attack 10 Defense 11 Speed 5 ครับผม ไม่มีท่ารวมร่างนะครับ Shade of ชุด TA นะครับ มีความสามารถ Wake Up นะครับ คือเกิดขึ้นเองเลย ถ้าเกิดว่ามี <coughs> Name Francesca นะครับในชุดของทาริทาคุมในสนามนะครับ ผมสามารถประกาศ Wake Up การ์ดใบนี้ได้เลยนะครับ ผมงอกมาได้เลยเต็มที่นะครับผมแล้วก็ buff กันตรงตัวเลยครับ บอกว่าในชุดทาริทาคุมนะครับฟรานเชสกา The Angel of Sword นะครับผมฝ่ายเราเนี่ย Attack บวก4นะครับผมและยกเลิก Mystic Card ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมนั่นหมายถึงทำให้น้องคนนี้ครับที่ดูability และ skill เนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับผมกลายไปว่าให้น้องคนนี้มา buff กันเต็มที่เลยครับ คือ buff แบบแรงมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มี ability เออไม่ใช่แหละ skill นะครับผมขออภัยนะ skill นะครับบอกว่าไล่ฟรีการ์ดไปเนี้ยครับผมถ้าแสงเรา1ใบนะครับยกเลิก Mystic 0 turn ฝ่ายตรงข้าม1 turn นะครับเป็น interfere จ่าย 2 ได้ด้วยคือเรายกเลิก Mystic แล้วไม่พอใช่ไหม ยังมีแบบยกเลิก Mystic 0 turn อีกอะไรอย่างเงี้ยครับผมกรณีตัวอื่นที่ไม่มีเทคแบบยกเลิก Mystic วิ่งไปตีนะครับผมแล้วก็มี skill ล่างสุดบอกว่าเราสามารถ remove นะครับผมการ์ดใบนี้จากสนามหรือมือนะครับผมทิ้ง Mystic ที่กำลังใช้ skill 1ใบในมือ จากนั้นเราจั่ว Mystic 1ใบนะครับผมเมื่อมี seal สัญลักษณ์ธาตุแสง 3 ใบขึ้นไป และหรือ Name Angel ในสนามฝ่ายเราเป็น Interfere จ่าย 2 MP ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวเสริมที่แบบผมภาคภูมิใจมากที่แบบขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่คิดเทคออกมาแล้วทำให้น้องเล่นได้แรงขึ้นด้วยนะครับผมคือโดยปกติแล้ว Name Angel นะครับผมก็ โอ้เพิ่ง 14 นาทียังมีเวลาอธิบายประมาณนี้นะครับผม คือโดยปกติแล้วเนี่ยครับคือเดิมๆแล้วเนี่ยก่อนที่ยังไม่มีตัวเสริมนะครับเราจะต้องอาศัยการทำเกม ผ่านคือแบบต้องมิเชลเท่านั้นนะครับก็คือร่างเนี้ยเลเวล3ตัวเนี้ยวิ่งไปตีนะครับต้องให้ร่างมิเชลร่างเนี้ยครับผม Attack บวก2นะครับผมถ้าเป็นเลเวล3ขึ้นไปบวก4จุดคือบวก6จุดนะครับแล้วก็ให้คนเนี้ยครับวิ่งไปตียกเลิก Mystic นะครับผม คือเป็นอะไรที่ถ้าคนเนี้ยตายหมดอะไม่รู้จะสู้ยังไงยืนไหวได้ไงครับส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นยุคเก่าก็จะเอาน้องคนนี้นะครับผม เอามายืนนะครับเอามาค้ำเกมนะครับทำให้เกมเนี่ย มีสมดุลมากขึ้นทำให้คนนี้มาเป็นตัวบุกมากขึ้นแต่กรณีอย่างที่ผมบอกเลยครับว่ายุคก่อนๆเนี่ยครับถ้าจั่วเจอของเก่าทั้งหมดเลยโดยที่แบบว่าไม่มีตัวลากพวกหรือเกิดงอกฟรีแบบนี้ครับ คือเดือดร้อนเลยครับทำให้เกมเหนื่อยมากนะครับส่วนฟรานเชสกาที่ใส่มาใน deck ตอนนั้นนะครับผมคือไม่มีประโยชน์เลยในความรู้สึกผมนะคือกว่าจะได้ใช้นะครับ ก็ต้องรอฟรานเชสกาตัวนี้มาเพื่อสั่งให้คนนี้บินข้ามลายได้แต่ด้วยพลังที่มีเนี่ยครับคือไม่สามารถเป็นตัวที่แบบแข็งแกร่งได้นะครับผมแล้วก็โดน Mystic ทุกชนิดเนี่ยรับผลทุกอย่างเลยทำให้ฟรานเชสกา The Angel of Sword เนี่ยครับผมในชุดทาริทาคุมเนี่ยครับไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่แต่เมื่อมีตัวนี้เข้ามาแล้วนะครับผมโอ้โหคือต้องบอกเลยว่าฟรานเชสกาของเราบินข้ามลายแบบสบายๆครับแล้วก็มีเทคบุก4ยกเลิก Mystic ด้วยนะครับผมถ้าเรางอกการ์ดใบนี้นะครับได้ทั้งหมด4ใบนะครับผม ก็4 4 16ครับบวกพลัง16จุดให้กับ name ฟรานเชสกาการ์ดใบนี้ครับผมแล้วบินข้ามลายผ่านฟรานเชสกานะครับผมร่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม ทำให้ deck เนี่ยครับมีตัวตี ได้มากขึ้นนะครับผมมีตัวตีได้มากขึ้นจริงๆนะครับคือเมื่อก่อนเราต้องหวังจากมิเชลนะครับตอนนี้ฟรานเชสกาออกมาตีให้ได้แล้วด้วยนะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของการงอกพวกนะครับผมโดยผ่านเซนจอนนะครับเซนจอนคือสเปรย์พวกออกมารัวๆนะครับผมสเปรย์พวกนะครับแล้วก็มีในเรื่องของAngel of the Present นะครับผมก็กระโดดใช้ skill แล้วก็ลากพวกในชุด TK ออกมาได้ชุดทาริทาคุมนะครับออกมาได้ ประมาณนี้ครับทำให้ deck นี้มีสมดุลในการยืนและทำเกมบุก แล้วก็ในเรื่องของการตั้งเกมเนี่ยครับค่อนข้างจะ smooth มากๆเลยนะครับผม คือต้องบอกว่า ยกเลิก Mystic เนี่ยเถื่อนมากๆนะครับคือไม่รับ Mystic เลยยกเว้นแต่ว่าเจอ Mystic ประเภทที่บอกว่า ยกเลิกไม่ได้นะครับผมอันนั้นก็ทำใจ นะครับผมส่วนน้องตัวนี้นะครับผม บทบาทไม่ค่อยเยอะนะครับเอามาไล่ Mystic name ต่างๆนะครับในช่วงเวลาที่เราจำเป็นต้องใช้ต้องการนะครับยกอย่างเช่นเราอยาก ไล่ name Heaven นะครับผมก็เราก็ไล่ name Heaven เลยเอามาจั่ว4ก่อนผ่านหรืออะไรไม่ก่อนผ่านไม่ได้ <laughs> ใน turn นะครับก็ไล่จั่วเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนั้นเนาะ นะครับแล้วก็มีเทคในเรื่องของการ buff พลังซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผม โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ส่วนน้องตัวเล็กเนี่ยเข้ามาสามารถ name relic จริงๆ ในยุคนี้คืออยากเอา relic ใบไหนติดก็ได้เลยครับผมสบายใจติดใบไหนติดโลดนะครับผม ประมาณนี้ครับ โดยรวมทั้งหมดจบการ spoil text บวกกับวิธีการเล่นเล็กๆ น้อยๆ นะครับผมก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยนะครับ มันก็อาจจะ ไม่ใช่ที่สุดของการเล่น deck นี้นะครับ มันต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆด้วย แต่ที่ผมพูดไปเป็นกลางๆนะครับ เพื่อให้แบบว่าเอาไปปรับเล่นกันเองอีกทีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยครับ พอดีหายไป 1 วันเต็มๆนะครับผมเนื่องจากว่า ไปต่างจังหวัดมานะครับผมไปใน safe zone มาก็ เที่ยวหน่อยนิดนึงนะ อะไรอย่างเงี้ยหยุดวันพักผ่อน <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up.